ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Antidote พอดีว่ามีคนถามมา เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูเลย เจ้า Antidote ตัวนี้เป็น Antidote ที่ใช้ในการลดค่าการติดเชื้อของตัวละครหรือกัมมันตรังสีนะครับ ของตัวละครที่ได้จากการสู้กับซอมบี้มากๆ หรือว่าสูดพิษควันเข้าไปนะครับ หรือว่าสูดพวกกัมมันตรังสีเข้าไปนะครับ ใช่ จะเกิดขึ้นในตอนที่เราโดนซอมบี้ตีนะครับ หรือถ้าเราอยู่ใกล้กับเอ่อพวกถังกัมมันตรังสีนะครับ สารเคมี มันจะเพิ่มการติดเชื้อให้เรานะครับ ใช่ เอิ่ม เอิ่ม และถ้าเราใส่ชุดพวกชุดกัมมันตรังสีแบบ
ป้องกันกัมมันตรังสี
เยอะๆเลยอะครับ คือแบบเต็มเซตอะครับ มันจะไม่มีทางแบบกันได้เลยนะครับ คือถ้าโดนซอมบี้ตบก็คือเข้าครับ หรือถ้าอยู่ใกล้กับถังกัมมันตรังสี มันก็เข้าครับ เหมือนกันครับ มันจะพุ่งขึ้นไวมาก เพราะฉะนั้นแนะนำอย่าเข้าใกล้ เฮ้ย พูดให้มันรู้เรื่องเลยดิ ตั้งแต่ที่กูฟังมาเนี่ย กูมึงพูดไม่รู้เรื่องตั้งแต่เริ่มคลิปเลยนะ เออ พูดมาดีๆหน่อยได้ปะไอ้หนุ่ม เออ ทำคลิปก็ทำคลิปให้มันดีๆสิวะ เออ เออ ครับ ขอโทษครับ เอิ่ม ตอนแรกๆก็โดนตีอาจจะไม่เป็นไรหรอกครับ ตีแรกๆ แต่พอตีหลังๆมันถ้ามันเริ่มเต็มหลอดเมื่อไหร่ครับ ครึ่งหลอดอันนี้คือมันถ้าค่ากัมมันตรังสีขึ้นหลอดครึ่งครึ่งหลอดนะครับ เอิ่ม ให้นั่นนั่นแหละครับ คือขีดอันตรายแล้วครับ หรือถ้ามันเกินครึ่งหลอดปุ๊บนะครับ เราจะติวิ่งช้าโดยทันทีนะครับ แล้วก็ตีช้ายิงปืนในระยะสั้นนะครับ จะเกิดการยิงปืนในระยะสั้น ตัวละครเราจะยิงปืนในระยะสั้นที่สั้นมากๆ การและการตีต่อหรือว่าการต่อสู้ในระยะประชิดจะตีช้า ยิงปืนช้า ยิงปืนในระยะสั้นมากๆนะครับ ก็เป็นยังเป็นข้อมูลที่ไม่แน่ชัดสำหรับผมนะครับ หรือถ้าใครมีข้อมูลอื่นก็
ข้อมูลอื่น
คอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ